คุณผู้ชมคะ Croffle ที่คุณผู้ชมทำไว้รอลูกค้าเนี่ยนะคะ บางวันลูกค้ามา บางวันลูกค้าไม่มาค่ะ หากคุณผู้ชมทำทิ้งไว้เนี่ยบางครั้งก็ต้องทิ้งค่ะน่าเสียดาย หรือว่าบางทีนะคะ เอาทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็กลายเป็นไม่กรอบค่ะ คุณผู้ชมคะ <laughs> วันนี้นะคะดันจะมีเทคนิคค่ะ การรักษา Croffle นะคะ ให้เก็บไว้เนี่ยได้อยู่ยืนยงนะคะ ชั่วนิจนิรันดร์กาลมาให้คุณผู้ชมค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะยังไม่พอค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจะทำให้ลูกค้านะคะ ครั้งต่อครั้งได้เลยค่ะ ดังนั้นลูกค้าของคุณผู้ชมเนี่ยจะได้กิน Croffle ที่สดใหม่ไฉไลอร่อยแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมกำลังดู doodee video คลิปวิดีโอดีๆสำหรับผู้ทำ Croffle ทุกคนค่ะ <laughs> ตายตายวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าดันจะแฝงไปด้วยเทคนิคค่ะ นี่คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือ Croffle ของดันนั่นเองนะคะ เอ้า ตายละ คุณพี่ขาคุณพี่ไม่ต้องเอาแบบว่าเอาครัวซองมา proof แล้วก็ค่อยทำให้มันแบนๆแล้วก็เอาไปคลุกน้ำตาลเหรอคะ <laughs> ทำอย่างนั้นทุกวันมันก็เหนื่อยเปล่าสิคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัว Croffle นะคะที่ดันเอา proof แล้วนะคะ แต่ว่าอย่าให้ proof สุดนะคะคุณผู้ชมค่ะ มันต้อง proof แบบประมาณสัก 80% ค่ะ เอาแบบว่าไม่ต้องสุดนะคะ และทีนี้ค่ะดันก็เอามานาบแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ พร้อมกับคลุกน้ำตาลไปด้วยสักนิดหน่อยนะคะ แล้วทีเนี้ยดันก็เอาแช่ช่อง freeze ไว้ พอดีว่าวันนี้มีลูกค้าสั่ง Croffle ค่ะ เดี๋ยวดันจะทำให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะว่าดันทำยังไงค่ะ ดันก็เอาออกมาจากช่อง freezer แข็งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แข็งๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปคลุกน้ำตาลค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปใส่เครื่องทำวอฟเฟิลกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะได้พอดีค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่ง 14 ชิ้นนะคะดันก็จะเอาคลุกน้ำตาลแบบนี้เลย แล้วเราก็เอาใส่ไปทั้งแข็งๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ตายตายคุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเอาใส่ไปทั้งแข็งๆแบบนี้มันทำได้หรือเปล่าดันจะบอกว่าทำได้ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเลยก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่านะคะ มันก็จะอ้าๆแบบนี้แหละค่ะ มันจะปิดไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาความร้อนเนี่ยมันลงไปถึงแล้วเนี่ยมันจะปิดสนิทเองค่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องตรงนี้เลยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะทำไว้ทานเองนะคะ สดๆใหม่ๆนะคะ แต่ว่าอยู่บ้านเนาะก็อยู่กันแค่คน2คนนะคะ ทำออกมาทีหนึ่งก็ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แบบนี้คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะ คือทำแล้วก็นำไปแช่เย็นนะคะทำเป็นแผ่นๆก่อนนะคะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาเราอยากจะกินเมื่อไหร่นะเราก็เอาออกมากินค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องคลายเย็นก่อนเลยนะคะ เนี่ยอันนี้นะคะ เดี๋ยวดันจะให้ดู คุณผู้ชมจะเห็นว่านะคะ ดันทำไว้เยอะแยะมากเลยค่ะ แต่วันนี้ออเดอร์มันเยอะนะคะ ดันก็เลยออกมาแบบนี้ค่ะ หลายคนไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวดันจะแง้มให้คุณผู้ชมดูนิดนึงค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่เลยเห็นไหมคะ <laughs> สวยงามอะไรอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ดันซื้อมายี่ห้ออะไรอะโฮมเมดนะคะ ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนิดๆค่ะ ก็คุ้มมากๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่ามันคุ้มค่ะ คือใช้อุ้ยขายเป็นร้อยๆพันๆตัวแล้วมั้งคะตอนนี้นะคะ เอามาใช้เนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหานะคะ ในระหว่างที่รอนะคะ นี่ดันก็ขอเมาส์นิดนึงค่ะ ลูกค้านะคะ บางครั้งเนี่ยเขาก็เห็นว่าอุ้ยตายตายนะคะ มันเป็นเหมือนวาฟเฟิลนะคะ แค่แบนๆเล็กๆนะคะ ไปขายอะไรตั้งราคาเท่าครัวซองนะคะ ดันขายราคา 70 บาทค่ะ ลูกค้าบางคนถาม โอ้โห ขายอะไรคะตั้ง 70 บาทนะคะทำเป็นตื่นตาตื่นใจนะคะ ก็คิดว่ามันแพงค่ะ แต่พอว่าเวลาลองซื้อไปแล้วนะคะ ก็กลับมาซื้อใหม่ทุกคนเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คือเขาทานแล้วเนี่ยนะคะเขาก็รู้สึกถึงความแตกต่างค่ะ ดังนั้นให้มั่นใจในความอร่อย แล้วก็มั่นใจในราคาของเราไว้นะคะ เอาละค่ะ เมาส์นานรู้สึกว่าจะดีแล้วนะคะนี่ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปผึ่งนิดนึงนะคะ มันจะได้กรอบๆค่ะ เห็นไหมคะ แค่เนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ Croffle ที่ หอมหวนชวนรับประแดกเป็นยิ่งนักค่ะ <laughs> หากว่าใครชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์ให้ดันด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครชอบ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 ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ดันด้วยค่ะ อร่อยเลิศ